สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็ก กลับมาถึงสัตหีบแล้วครับนะ ก็ ออกเดินทางตั้งแต่ประมาณสัก8โมงมาถึงที่นี่4โมงนะบ่าย4โมงก็ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสัก8ชั่วโมง อันที่จริงรถก็โล่งอยู่นะแต่พอมาขึ้นเขาปักอ่ะโอ้โห เจอรถติดแบบนิ่งสนิทฮะค้างอยู่บนเขาปักนะประมาณสักเป็นชั่วโมงแหละนะ แล้วเราก็แวะพักทานข้าวอะไรด้วยนะเข้าห้องน้ำกันเรื่อยๆนะไม่ได้เร่งรีบนะก็ มาถึงสัตหีบเราประมาณสัก4โมงนะก็ ถือว่าเดินทางกันแบบ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ ก็เจออุบัติเหตุที่ ในบนเขาปักนะมีรถ บรรทุก มัน ตก ข้างทางนะ ก็ ไม่รู้ว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนแต่คิดว่าคงไม่มากมายนะ แล้วก็ไปเจออีกจุดที่ติดนิ่งสนิทเลยก็คือว่า ตรง ข้างบนเลยกำลังจะขึ้นถึงยอดเลย ตรงที่เป็นด่าน รถบรรทุกอะ ทีนี้รถบรรทุกเขาไม่ได้เข้าด่านนะเขาก็เลย ตำรวจก็โบกอะไรก็โบกโอ้โหมันดื้อ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาดื้อหรือว่ามันมีปัญหาอะไรนะก็ รถติดแบบนิ่งสนิทเลยเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นเกือบชั่วโมงอะนะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็โอเคนะ นี่แหละฮะการเดินทางเราก็ได้เจออะไรที่หลากหลายนะก็ได้แวะข้างทางซื้อ ผลหมากรากไม้นะ ที่บริเวณ วังน้ำเขียวนะก็เป็น โซนของวังน้ำเขียวล่างนะก่อนที่จะขึ้นมานะแล้วก็แวะทานกาแฟตามปั๊มต่างๆนะก็สบายๆฮะ นะก็เดินทางมาถึงสัตหีบก็ นี่แหละเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศที่สัตหีบเป็นยังไงนะ เนี่ย มาถึงสัตหีบแล้วก็ เดินมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศกันนะสวยๆงามๆที่สัตหีบมาฝากกันนะ เดินชมธรรมชาตินี่แหละนะ เนี่ยวิวสวยๆแบบนี้ เนี่ย สัตหีบของเรานี่เมืองน่าอยู่เลย นะบรรยากาศแบบนี้ แต่ว่า น้าเล็กก็ วางแผนกลับไปอยู่ที่บ้านเราแล้วแหละนะ ไปอยู่ที่นั่นเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่านะ เรา เกิดมาแบบนั้นเราก็อยากใช้ชีวิตแบบนั้นนี่แหละชีวิตคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละสูงสุดคืนสู่สามัญ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ